สวัสดีครับ วันนี้วันตรุษจีนนะครับ วันวันตรุษจีนวันปีใหม่ของคนจีนนะฮะ ก็เลยพามาไหว้ พระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะ เป็นกษัตริย์ ของประเทศไทย ที่ยิ่งใหญ่ในอดีตและในปัจจุบันด้วยนะอยู่ใน ความทรงจำ ของคนไทย ทั้งคนไทยเชื้อสายจีนและคนไทยและ ชาวต่างชาติ ทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยก็เป็น คนไทยเชื้อสายจีนท่านหนึ่งเหมือนกัน เราจะเดินเข้าไปในวัดนะฮะมีมีวิหาร วิหารและเจดีย์ข้างหน้าเนี่ยฮะ ข้างหน้าเนี่ย หน้าวิหารเนี่ยนะครับเป็นมีเจดีย์อยู่องค์ใหญ่อยู่สององค์นะฮะ เป็น เป็นที่เก็บอัฐิ องค์ขวามือเนี่ยนะฮะ เก็บอัฐิของ พระเจ้าตากสิน และก็ องค์นี้ องค์นี้องค์ที่เก็บอัฐิของพระเจ้าตากสินนะฮะ และองค์องค์องค์อีกด้านหนึ่ง เป็นที่เก็บอัฐิของ มเหสีของพระเจ้าตากสินนะฮะ วัดอินทารามเนี่ยนะฮะก็เป็นที่เผาเผาศพนะฮะ ของพระเจ้าตากสินนะครับ แล้วเป็นที่ฝังศพก่อน แล้วค่อยขุด ศพมาเผาอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับมีเป็นรูปหล่อของพระเจ้าตากสิน แล้วมีพระแท่น บรรทมของพระเจ้าตากสินเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ
ถวายแด่ดวงพระวิญญาณ ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขอบารมีพระองค์ โปรดได้จงรับ สิ่งที่ได้น้อมใจถวาย ที่ประกาศขอขมากรรม กับพระองค์
พระแท่นบรรทมนะของพระเจ้าตากสินนะ
ขออย่าได้ติดขัด ขอให้ลูก ได้มีบุญญาบารมี ทำการสิ่งใด ขอให้เจริญก้าวหน้า ลูกได้มาขอพรบารมี ขอพรปีใหม่นี้ อ้าวอยากได้การใดที่นี้ขอไป อ่า
ครับหน้าโบสถ์วัดอินทารามนะฮะเป็นรูปหล่อ อนุสาวรีย์ดีกว่าอนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินเลยนะฮะ อ๋อนี่มีบ่อน้ำโบราณด้วย <laughs> บ่อน้ำโบราณ สองข้าง โอ้ ครับ ด้านข้างโบสถ์นะฮะ มีพระปรางสององค์ ด้านข้างนี้แล้วก็อีกด้านข้างนึง ซ้ายขวาขนาบเลย พระปราง อีกด้านหนึ่งนะซ้ายขวาเลย เราจะเดินไปในในโบสถ์นะฮะ ครับเราเดินเข้ามาในโบสถ์นะฮะมาไหว้พระประธานในโบสถ์ พระประธานองค์ใหญ่นะ องค์ใหญ่พอควร ครับเรามาไหว้ รูปหล่อของพระเจ้าตากสินนะฮะ ไหว้พระแท่นบรรทมของพระเจ้าตากสิน และมาไหว้ พระอัฐิ ของพระเจ้าตากสินในเจดีย์นะฮะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของเรานะฮะ เนื่องในวันตรุษจีน นะครับ ขอให้ท่านทุกท่านนะฮะมีความสุข โชคดี ในวันตรุษจีนและทั้งปีตลอดไปด้วยนะครับ โชคดีครับสวัสดีครับเฮงเฮงเฮง